สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังเคล็ดลับของนักเทรดสุดยอดคนนี้ฮะเขาบอกว่าเขาเทรดร่ำรวยด้วยกลยุทธ์การจับจุดต่ำสุด ด้วยการซื้อจุดต่ำสุดขายจุดสูงสุด นี่คือเคล็ดลับที่เขาใช้นะครับ ของคนนั้นคือคนนี้ฮะพอล ทูดอยโจนส์นะฮะ เขาเป็นหนึ่งใน Market Wizard ครับ แล้วก็ผมไปสะดุดจากบทความที่ เพจ investing dot in dot th เขา quote มาว่าผมเชื่อว่าวิธีคิดที่ทำเงินได้ที่สุดคือการทำที่จุดกลับตัวของตลาดนะครับเนี่ยเป็น ไอเดียที่ว้าวมากนะ ผมเลยไปอ่านดูแล้วก็ได้ ข้อมูลมาว่า พอทูดอยโจนส์บอกว่าเขาเป็นนัก swing trade มาโดยตลอดนะครับ เขาหมายความว่าเขาเชื่อวิธีคิดทำเงินที่สุดก็คือการจับที่จุดกลับตัวของตลาด ทุกคนพูดว่าคุณตายแน่ถ้าคุณพยายามจับจังหวะสูงสุดหรือต่ำสุด และคุณจะทำเงินได้ทั้งหมดด้วยการจับจังหวะที่กึ่งกลางแนวโน้ม ไปเวลาสองปีผมมักจะพลาดการจับตรงกลางไปเสมอ แต่ผมสามารถที่จะจับจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดได้อย่างมากมาย ถ้าคุณเป็นพวก trend follower ที่พยายามทำกำไรช่วงกลางของการเคลื่อนไหว คุณจะต้องมีจุดตัดขาดทุนที่กว้างมาก ผมไม่สบายใจที่ทำแบบนั้น และนอกจากนั้น แนวโน้มตลาดก็จะเกิดขึ้นเพียงแค่ สิบสาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาทั้งหมด ช่วงเวลาที่เหลือนั้นมันจะ sideway ครับนี่นี่เป็นสิ่งที่พอทูดอยโจนบอกไว้ซึ่งเออน่าสนใจนะครับ การอ่านหนังสือมาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะมันทำให้ผมมันเปิดโลกเลยนะว่าแท้จริงแล้วโห กลยุทธ์ไหนก็ตามครับ ที่คนนั้นบอกว่าแย่คนอื่นบอกว่าห่วยนะครับ มันจะมีบางคนที่ทำได้ดีเสมอนะ แนะนำนะครับถ้าคุณอยากเปิดโลกในการเทรดว่ามันมีวิธีมากมายที่ทำเงินนะ หาหนังสือชุด Market Wizard อ่านนะครับ ซื้อมาอ่านเลยผมว่าเปิดโลกคุณนะ เพราะบางทีผมผมมั่นใจนะว่า หนทางสู่ความสำเร็จนั้นมันมีมากมายกับผมไม่ได้ทำในเนี่ยผมทำใน ในเพจเซียวบุ๊กนะคือว่า มันเป็นคำคำสอนของศาสนาฮินดูว่ามีเส้นทางขึ้นสู่ยอดเขาหลายร้อยเส้นทาง ทุกเส้นทางมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกัน ดังนั้น ไม่สำคัญว่าคุณจะใช้เส้นทางไหน มันก็จะพาคุณไปสู่จุดสุดยอดได้แน่ ถึงกระนั้นมีอยู่แค่คนเดียวที่ไม่สามารถขึ้นถึงยอดเขาได้ คือคนที่ออกแต่วิ่งไปรอบๆภูเขาเพื่อบอกทุกคนว่าเส้นทางที่คุณใช้มันผิดครับ นี่ฮะ พี่มาร์กก็บอกอย่างว่า มันมีหนทางสู่ความสำเร็จนั้นมันมีมากมายครับ ผมไม่ได้ต่อต้านการ buy on dip หรือการทุนแบบ วี ไอ นะ หรือว่าแนวทางที่ตรงข้ามกับวิธีการผม เพราะผมเชื่อว่ามีหลายวิธีในการทำเงินจากตลาดหุ้น แต่ไม่ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ใดก็ตาม risk ต้องได้รับการจัดการให้สัมพันธ์กับ reward เสมอ คือว่า ผล risk reward นั้นให้เป็นธุรกิจที่ดีครับ ฉะนั้นเนี่ย ตราบใดก็ตามที่คุณใช้จุดตัดขาดทุนที่สมเหตุสมผลนะ โดยเฉพาะสมเหตุสมผลทางคณิตศาสตร์ครับ คุณมีโอกาสรอดแล้วก็ทำเงินได้ระยะยาวแน่นอนครับ นี่เป็นสิ่งที่ มันสอดคล้องกับ กับสิ่งที่ พอล ทีโอดอร์โจนส์บอกนะ ซึ่งจริง พี่มาร์ค มิเนอร์วินี่เองก็ได้แรงบันดาลใจจากพอล ทีโอดอร์โจนส์นะครับ แต่ว่า กลยุทธ์ที่เขาใช้แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะ พี่มาร์คเนี่ย ชอบอยู่ในช่วงกลางครับ เขาชอบช่วงซื้อในช่วงกลางแนวโน้มครับ แตกต่างจากพอล ทีโอดอร์โจนส์คือซื้อที่ช่วงที่โซนต่ำสุดของแนวโน้มครับของการกลับตัวนะ แตกต่างสิ้นเชิงครับนะฮะ พี่มาร์คชอบซื้อ breakout แต่พอลทีโอดอร์โจนส์ชอบ buy on dip นะฮะนี่เป็นความต่างนะ แต่ มันมีความเหมือนเหมือนกันอย่างหนึ่งเลยครับ ทั้งคู่นั้นมีวินัยครับ แล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างเข้มข้น จึงสอดคล้องกับพี่มาร์คบอกว่า ไม่ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ไหนก็ตามครับ ความเสี่ยง ต้องได้รับการจัดการให้สัมพันธ์กับ reward เสมอครับนี่ฮะทุกกลยุทธ์ครับ มัน work หมดแหละ เพียงแต่ว่า คนที่ใช้ส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวนั้น ไม่มีการบริหารความเสี่ยง ให้เหมาะสมกับ reward ครับ ไม่มีการบริหาร risk ให้สอดคล้อง reward ที่เป็นธุรกิจนั่นเองครับ นี่เป็น แก่นสำคัญของการเทรดนะครับ นี่ฮะนี่เป็นข้อดีของการอ่านหนังสือ Market Wizard นะครับ ถ้าคุณเทรดนะครับ หรือลงทุนแล้วเอ้ยมันทำไมฉันทำแล้วฉันพยายามมาหลายปีแล้วไม่ work เลยเว้ยไม่ มันไม่ลงล็อกเลยอะทำอะไรก็ผิดไปหมดเนี่ย ลองครับ หาแนวทาง ไอเดียจาก Market Wizard แล้วลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ คุณใช้ไอเดียมากมายที่มัน work จริงฮะ เพราะว่าเนี่ยอย่างพวกเราโจรบอกว่าอะไรครับ เขาเขาฟังชาวชาวบ้านบอกว่าเนี่ย ถ้าคุณอยากทำเงินจากตลาดนะคุณต้องเล่นจับตรงกลาง แต่เขาพยายามมาละพยายามพยายามมาหลายครั้งหลายรอบหลายปี ไม่ work ว่ะ แต่ เขาดันไปทำในสิ่งที่ชาวบ้านบอกว่ามันไม่ work อะ ได้เฉยเลยคืออะไรครับพยายามจุดจับจุดต่ำสุดและสูงสุดเขาทำได้ครับเนี่ย มันจะมี จังหวะ แล้วก็สถานการณ์ที่มันตรงจริตคุณครับ ที่มันออกแบบมาเพื่อคุณหรือว่าคุณเนี่ย ถูกสร้างมาเพื่อให้ ให้ให้ expert ในด้านนั้นก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ลองอ่าน Market Wizard ดูแล้วลองใช้ดูนะครับ มาดูแนวทางพอล ทีโอดอร์โจนส์ทำนะครับก็บอกว่านะ เขาใช้กลยุทธ์โมเมนตัมนะครับ ก็เป็น momentum trader คนหนึ่งนะครับ คือ เขาจะมองหาหุ้นที่ เพิ่งกับประสบราคาที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมากครับ คือขึ้นแรงลงแรง overbought oversold นะฮะ จากนั้นก็ทำการ เข้าเทรดครับ เพื่อใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมของการเคลื่อนไหวครับ ตัวช่วยคืออะไรครับ เขาใช้ อาร์ เอส ไอ ครับ แล้วก็ดูค่า เอ็ม เอ ซี ดี ครับ แล้วก็ดูข่าวและเหตุการณ์อื่นที่ อาจส่งผลต่อ ราคาหุ้นครับ พอเขาระบุ จุดกลับตัวได้แล้วเนี่ย เขาจะใช้ อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ในการ ในการระบุจุดกลับตัวนะถ้าจำไม่ผิดแกก็มีการเรียนรู้เรื่อง Elliott Wave เหมือนกันนะ น่าจะใช้ร่วมเหมือนกันนะ น่าจะใช้ร่วมเหมือนกัน ก็ลองอันนี้ดูนะครับ พอเขาระบุจุดกลับตัวได้เนี่ย โจรก็จะ เข้าเทรดครับ เข้าซื้อไม่ว่าจะ long หรือ short ก็ตามครับ แล้วแต่แนวโน้มนะ พอเข้าพอ entry ปั๊บเนี่ยเขาจะมีการตั้งจุดตัดขาดทุนทันทีครับนะฮะ เข้าปั๊บ ตั้งจุดตัดขาดทุนทันที ติดต่อนี่ครับ นี่เป็นหลักการนะ เพราะว่าคำสั่งตัดขาดทุนเนี่ยจะปกป้องเขาจากการขาดทุนจำนวนมาก ในการเทรดหากราคาหุ้นนั้นมัน พลิกกลับ ในทิศทางที่ตรงข้ามกับกับความต้องการครับนะฮะ ถ้าราคาหุ้นวิ่งสวนทางนะ stop loss ทำงานช่วยเขาได้ครับ การมี stop loss จะช่วยทำให้เขาเนี่ย ไม่ขาดทุนมากแล้วก็รักษาเงินทุนก้อนใหญ่ไว้ได้ครับ นี่เป็นหลักการนะ พอเขาซื้อพอเขาเข้าเทรดนะ พอเขา entry ก็ stop loss เนี่ย จากนั้นเนี่ยเขาจะมองหา ระดับราคาที่จะ exit ครับนะฮะ นี่เป็นกระบวนการที่ที่ดีมากนะคือครับ entry stop loss exit ครับ exit คือ take profit นะครับนะ entry stop loss แล้วก็ take profit ครับ มองหาเลยครับ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็จะ ตั้งระดับ ขายค่อยไปก่อนนะครับนะฮะนะฮะหมายความว่านะครับ entry stop loss แล้วก็ ตั้งระดับ take profit ครับ คือ การตั้งระดับ profit นั้นเมื่อหุ้นนั้น มันกลับเข้าสู่ระดับที่มีเสถียรภาพมากขึ้นครับนะมันจะมีถ้าคุณเข้าซื้อมันจะมี คุณซื้อมันจะมีมีสองทางไหมคือ หนึ่ง เข้าซื้อปั๊บ stop loss ครับ ราคาวิ่งสวนทาง stop loss จบครับ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่หุ้น บางตัวนั้นมัน มันวิ่งไปตามทางที่คุณคาดหวังเนี่ย พอเราโจรก็จะอะไรครับ มองหาระดับ take profit ครับ โดยถ้าผมจำไม่ผิดในเล่มนี้ก็บอกว่า พอเราโจรนั้นจะให้ risk หนึ่งกับ reward ห้าครับ risk หนึ่ง reward ห้านะเขาบอกว่าเขาชอบ risk หนึ่งกับ reward ห้าเพราะว่าอะไรครับ แม้คุณจะพลาดถึง ถึงแปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดครับ คุณยังรอดนะ เพราะว่า risk หนึ่ง reward ห้านั้น ถ้าถ้าคุณมี win rate แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ คุณก็ยังยังเท่าทุนหรือว่าขาดทุนเล็กน้อยครับ นี่นี่เป็นหลักการที่เขาชอบอันนี้ครับ แต่ว่าความจริงแล้วนะ การที่เขาได้ risk reward หนึ่ง หนึ่งต่อห้านะ ยิ่ง มี win rate ที่สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะกำไรได้เทเลยฮะนะฮะ ที่สำคัญครับ ตัว support ให้แนวทางการเทรดแบบโมเมนตัมของพอล ทีโอดอร์ โจนส์สำเร็จนะครับ คือครับ การมีวินัยครับ การบริหารความเสี่ยง และความสามารถในการใช้ประโยชน์จาก จากโอกาสในทุกสภาวะตลาดครับก็เชื่อว่าการทำตามกลยุทธ์นี้ทำให้เขาสามารถทำทำกำไรที่สม่ำเสมอเมื่อเวลาผ่านไป เออบทความนี้ออกจากนี้นะครับ พอล ทีโอดอร์ โจนส์ trading strategy Style and อ่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับนะฮะมาดูกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงของพอล ทีโอดอร์ โจนส์นะครับ ก็บอกเลยครับ เขาบอกว่าพอล ทีโอดอร์ โจนส์นั้นมีชื่อเสียงมากครับในการสร้างกำไรที่สม่ำเสมอผ่านการผสมผสานกลยุทธ์การเทรดที่แตกต่างกันครับ แต่หนึ่งในองค์ประกอบหลักสำคัญนะครับที่ทำให้เขารอดและรวยได้กันนะครับ การบริหารความเสี่ยงครับ ถ้าคุณได้อ่านหนังสือมาเก็บวิศาสตร์นะ พอลโจนบอกว่าอะไรครับ เขาจะมีการบริหารความเสี่ยงอย่างเข้มข้นมาแล้วเขา assume เสมอว่าอะไรครับ ทุกการเทรดเขาจะผิดพลาดครับ พอเขา assume ว่าจะผิดพลาดเนี่ยเขาจะมีการตั้งระดับ stop loss ทันทีครับ เพื่อจะครับทำให้เนี่ยเขาสามารถนอนหลับได้อย่างสบายครับ หลังจากที่เขาเข้าซื้อไปแล้วครับ นี่เป็นหลักการที่เขาใช้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็โดนครับ โดนจนแทบจะสติแตกจากการเนี่ยไม่มี stop loss นะครับ แล้วก็มีการเทรดสวนเทรนด์แล้วก็ไม่มีการบริหารความเสี่ยงนะ เจ๊งเจ๊งเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอก็โดนครับก็ตัวจนซึ้งจึงเนี่ยจึงมีการให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงอย่างจริงจังทำให้เป็น priority ของการเทรดเลยฮะฮะการบริหารความเสี่ยงนั้นฮะเขาจะใช้อย่างหลากหลายมากครับ มีทั้งอะไรครับทำให้เขารอดครับ แล้วก็ทำให้เขาได้กำไรสูงสุดเช่นกันนะครับ เออผมก็เพิ่งทำทำบทความนะเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงนะเนี่ยคือผลกระทบสองประการของการบริหารความเสี่ยงในการเทรดนะมาจากเพจเซียวบุ๊กนะครับ คือหนึ่งมันลดผลตอบแทนคุณครับสองมันทำให้คุณอยู่รอดในตลาดได้ยาวนานขึ้น คุณต้องเจอสองข้อนะครับ คุณเอาข้อใดข้อเดียวข้อใดข้อเดียวไม่ได้ครับ ต้องเจอ ถ้าคุณต้องการข้อสองครับ คุณต้องยอมรับข้อหนึ่งครับ นี่เป็นเรื่องจริงของการบริหารความเสี่ยงครับ แล้วซึ่งผมว่าการเทรดในในทุกแบบนะ มันมีทั้งด้านด้านขาวและด้านดำนะครับ มันมีด้านบวกและด้านลบ ด้านสวยงามและด้าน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 ขี้เหร่ครับ คุณต้องเอามา compare กันว่าเออคุณยอมรับมันได้แค่ไหน นี่จึงไม่ต้องไปจะทำไม จริตคุณมันต้องเหมาะกับสไตล์นะครับ คุณต้องยอมรับว่าเออถ้าถ้ามันถ้ามันอยู่ในถ้าถ้าถ้ากลยุทธ์คุณมันไม่ work ในในช่วงเวลานั้นอ่ะ แล้วคุณยอมรับมันได้นะ แล้วคุณไม่รู้สึกหงุดหงิดกับมัน แล้วคุณไม่รู้สึกว่าไม่ถอดใจไม่ทิ้งมันเนี่ย คุณอยู่ร่วมและบริหารจัดการมันได้นะ นั่นแหละครับ คือกลยุทธ์ที่เหมาะกับจริตคุณต้องหาให้เจอครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนชาวบ้านนะ แต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่มันเหมาะกับคุณครับ ต้องหาให้เจอนะครับ นี่ครับ กลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงที่โจนใช้คืออะไรครับ stop loss ครับนะฮะ เขาสั่งหยุด เขาสั่งเขามีการตั้งระดับตัดตัดขาดทุนเนี่ยนะ เพื่อจะจำกัดการขาดทุนที่อาจเกิดขึ้นจากการเทรดครับ เพราะว่าด้วยการที่เขาซื้อที่จุดกลับตัวครับ มันก็มีสองทางใช่ไหมคือดีดกลับได้หรือไม่ก็มีโมเมนตัมลงต่อ ถ้าเขาไม่มีการตั้งระดับตัดขาดทุนถ้าไม่ไม่มีการตั้ง stop loss อัตโนมัตินะเละเทะครับ เจ๊งยับเยินครับเพราะว่าถ้าโมเมนตัมยังอยู่นะมันจะลงในแบบที่รุนแรงมากนั้นเนี่ย ต้อง stop loss ที่ ชัดเจนเด็ดขาดแล้วก็จำกัดความเสี่ยงให้เหลือน้อยสุดครับนะฮะนอกจากนั้นฮะ การบริหารความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งที่โจนใช้คือการใช้ option ครับ option นี่ก็คือประมาณการรักษาประโยชน์ของเขานะผมไม่ค่อยเข้าใจนะ แล้วก็ที่สำคัญคือพอลโจนยังเชื่อมั่นในการกระจายความเสี่ยงอย่างมากเพราะว่าเขาบอกว่านะ เขาต้องมีการกระจาย ลงทุนในหุ้นพันธบัตรสินค้าโภคภัณฑ์อสังหาริมทรัพย์แล้วก็อื่นๆมากมายครับเพื่อให้ทำให้ ผลประกอบการหรือพอร์ตเขาเนี่ยมันมันมีการมี weight มีการอ่ะอันนี้ลงอันนั้นขึ้นนี่ลงนี่ขึ้นทำให้ได้ผลงานที่มันสม่ำเสมอแล้วก็เติบโตนะครับนี่เป็นหลักการนะหนึ่งคืออะไรครับ stop loss นะ สองคือใช้ option ครับแล้วก็สามกระจายความเสี่ยงไปหลายๆตลาดนะครับนี่เป็นหลักการที่เราใช้นะครับ พอลโจนยังใช้ technical analysis นะครับเพื่อบริหารความเสี่ยงด้วยครับคือเขาบอกว่านะ เขาเขาใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับ ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี นะเพื่อที่จะหาโอกาสที่เป็นไปได้ในการเข้าเทรดนะครับแต่เขายังใช้ พวกนี้ครับในการบริหารความเสี่ยงด้วยกันครับ ใช้เป็นคำสั่งหยุด ตัดขาดทุนครับแล้วก็ มีมีการ limit ขาดทุนเพื่อปกป้องเงินทุนเขาในช่วงที่ถ้าราคามันวิ่งสวนทางครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ กลยุทธ์ ที่พอลิโดนเอาพอลิโจนเอา เอาเรื่องราวของ Technical Analysis มาใช้ประกอบกันนะครับคือหาโอกาสก็ได้ครับแล้วก็ใช้ในการตัดขาดทุนก็ได้แต่สิ่งนั้นนะครับเขาบอกว่านะ การจะใช้ Technical ให้ work นั้นคุณต้องมีวินัยนะครับแล้วก็ พยายามที่จะ มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีครับนะฮะ สุดท้ายครับ พอลิโดโจนบอกว่า คุณต้องให้ความสำคัญกับการปรับ position size ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่านะ ถ้าคุณสามารถควบคุมขนาดนะครับหรือ position size แต่ละตำแหน่ง ให้ดีนั้นอ่ะ มันจะจำกัดความเสี่ยง ของคุณได้อย่างมากมายครับแล้วก็ถ้าคุณสามารถจำกัดการขาดทุนในทุกกรณี ที่ ผลการเทรดออกมาไม่ดีได้นะคุณรอดแล้วครับจากนั้นเนี่ย ถ้าคุณเจอหุ้นหรือการเทรดที่มัน วิ่งไปตามทางที่คุณต้องการนะ ระดับ reward ห้าเท่าของความเสี่ยงเนี่ย รวยรวยแน่นอนนะครับ นี่เป็นหลักการที่เขาใช้นะครับ ก็ก็นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดที่ ผมอยากแนะนำนะถ้าคุณต้องการ หนังสือประเภทเกี่ยวกับที่ผมเขียนเกี่ยวกับการความเสี่ยงนะก็จะเป็นเรื่องราวของนี่ฮะ จิตวิทยาการเทรดนะครับอ่านความเสี่ยงแล้วก็ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตที่พูดถึง risk reward ที่ผมพูดมาเมื่อกี้หนึ่งต่อห้านะลองศึกษาดูได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ